สวัสดีครับพี่น้องครับหน่อไม้ก็กำลังออกหลายครับอ่าก็เลยหางานในโฮมเฮ็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเป็นหน่อไม้กิมซุ่งครับ คล้ายๆกัน นะครับพี่น้องนี่ครับง่ายๆครับ ที่เฮ็ดแบบนี้ก็คือมันง่ายนะครับเวลาติดเท่ากับตัดทรงเลยครับ ตัดทรง ทรงให้พี่น้องเลยที่สั่งมานะครับ ตอนนี้ก็มีบ่ค่อยหลายครับเฮ็ดตามออเดอร์ที่รับไว้นะครับ ก็เป็นไผ่ที่ผมว่าถ้าเป็นบ้านๆนอกเข้านะครับถ้าผู้ใดมีนะครับ พี่น้องทางใดมีก็ตัดกิ่ง สดๆไปช่ำก็ได้นะครับช่วงหน้าฝนมันจะติดอยู่นะครับ แต่ส่วนมากคนเฮาก็บางครั้งก็ บ่มีเวลาแน่จังซี่นะครับ บ่มีเวลาที่จะไปตัดนะครับ บางคนเพิ่นก็ มาอุดหนุนสินะครับอุดหนุนอยากได้ สองสามกิ่งสี่ห้ากิ่งจังซี่แหละครับ แต่ว่าชุดใหม่กับบ่ท่านได้รับเด้อครับพี่น้องเพราะว่าบ่ท่านได้หลายนะครับอันนี้ ตอนตามออเดอร์เพิ่นนะครับ ครับกับพาพี่น้องมาตอนครับเดี๋ยวไปกอไม้ครับพี่น้องครับ กับบ่ได้ตัดนอครับ ของบ่าวโชคนี่คือเอาไว้ตอนอย่างเดียวครับ ปีนี้นี่คือบ่ได้ตัดนอครับ นี่ครับกำลังเป็นตุ่มเลยครับนี่เหมาะ แต่น้อยมันจะเป็นรากนะครับเขาเรียกว่ารากอากาศครับหนาฝนมันจะมีรากอากาศขาวๆออกมาครับ แต่บ่ได้มีก็ ตัดแล้วก็ไปเอาไปปลูกได้เลยครับ แต่ถ้าเฮ็ดทรงแบบพัสดุนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันมีรากไปนะครับ ถ้าตัดสดๆไปอาจจะบ่ เกินว่าหยังครับมันหลายมือครับ กว่าจะฮอด สามสี่ มือสินะครับก็ อาจจะมีปัญหาครับคือเอาไปปลูกอาจจะบ่ติดสินะครับ อย่าลืมตัดครับพี่น้อง ครับก็ตัดออกครับ ครับหางานในโฮมเฮ็ดครับพี่น้อง หน่อไม้กำลังออกหลายครับ ถ้าบ่ฟ้าวก็บ่ต้องใส่น้ำยาเร่งรากดอกครับ แต่บ่าวโชคก็คือ ต้องการให้ออกเร็วๆครับ กับตอนไว้ประมาณยี่สิบมือครับก็ รากกับแข็งแรงครับ โอเคครับ ก็เฮ็ดยากนะครับเพราะว่าอยู่ใต้ครับ อยู่ต่ำ ครับมัดแน่นๆ ครับนี่ก็คือการตอนนะครับ แต่ว่าถ้ากิ่งใดอยู่สูงๆนะครับเดี๋ยวผมก็ จะตัดลงมาเอาไปช่ำนะครับ ก็จะมีวิธีช่ำอีกครับว่า เฮ็ดแบบใดนะครับ เอาไปแช่หม้องที่มันชื้นๆครับเดี๋ยวมันก็ออกรากนะครับ แช่น้ำก็ได้ครับ อ่านี่ครับวิธีการตอนนะครับประมาณนี้พี่น้อง ครับก็ค่อยๆดึงครับพี่น้อง ครับเอามาในโฮมครับ อ่านี่ครับ ได้หนึ่งได้สองนะครับแล้วก็ได้ อ่ากิ่งที่สามนะครับ ครับตัดให้สั้นๆเลยครับเอาไปสองคอกับพ่อ อ่านี่ครับ กำลังสิออกรากอากาศครับเอาไปแช่น้ำข้าวเดียวครับออก เอาไปไว้มองชื้นๆก็ได้ครับ แป๊บเดียว นะครับกิ่งนี้ถือว่าสวยครับ ครับกิ่งนี้กับเขาท่าครับ ครับสองกิ่งครับสวยๆ ครับกะกองไว้ให้ใบมันหล่นนะครับ เราค่อยเก็บออก ดินจะได้รักษาความชื้นนะครับ ครับกะจิตอนอีกกิ่งหนึ่งครับกะเดี๋ยวสิไปรับโอปอนะครับ โอปอจะเลิกเรียนแล้วนะครับ แต่บ่กล้าปล่อยเพิ่นมาผู้เดียวครับคือ ต้องไปหับนะครับ ครับกะท้ายคลิปนี้ก็ได้ทั้งหมด ที่เอาไปกับสามกิ่งนะครับแล้วก็ตอนอีกสี่ เป็นเจ็ดนะครับ ทั้งหมดข้างอยู่สิบนะครับก็ สิเฮ็ดเพิ่มอีกสามนะครับ ก็เดี๋ยวสิตัดเอาละครับ ตัวที่พอดีตอนก็มีอยู่ซ้ำนี่นะครับ ไผ่มันใหญ่บ่ทันครับ ถ้ามีเป็นไร่หลายๆนี่ผมมาเขาทาเลยครับ ตอนขายครับ พี่น้องก็เฮ็ดได้ได้ครับแต่ว่าต้องหาหม่องส่งนะครับ ลองติดต่อที่เป็นร้านต้นไม้นะครับ ยังบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกครับ ล่ำ ยังบ่ได้ก็ได้ กิ่งละสามสิบนะครับสามสิบ สามห้าเพราะว่าร้านต้นไม้ก็สิขายอยู่ประมาณหกสิบนะครับ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบหลักเพิ่นขายนะครับ ของบ่าวโชคก็ห้าสิบบาทนะครับ ก็อย่าท่านสั่งบ่าวโชคนะครับเพราะว่าเฮ็ดบ่ทัน อันนี้คือเฮ็ด ที่ค้างออเดอร์เพิ่นนะครับ ก็รับปากไว้หลายก็ย่านเฮ็ดบ่ทันนะครับพี่น้อง ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ อ้าวมีดอยู่ใส่บาด ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปหาโอปอแล้วครับ เลิกโรงเรียนครับ ก็บ่อยากให้มาเองครับ เอาละครับเรียบร้อยครับบาดนี้ ครับมื้อนี้ก็ได้แปดกิ่งครับทั้งเบิด นะครับเรียบร้อยครับ ก็มีห่อนมาเฮ็ดงานในโฮมครับมื้อนี้ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะไปฮับโอปอแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ